กำไรที่แท้จริงคือ สี่พันแปดร้อยหนึ่ง วันค่ะ สี่พันแปดร้อยหนึ่ง วัน เพื่อนๆคิดว่าคุ้มหรือเปล่าคะ
สวัสดีเพื่อนๆคอหวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแอดน้อยหน่าอีกแล้วนะคะ ในช่องน้อยหน่าพาถอนนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆวันนี้ก็มีสูตรปักสิบบนมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็เอ่อเป็นสูตรง่ายๆนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้เนาะ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่หวยส้ม ห้า นาทีนะคะ เป็นผลจริงที่หน้าเว็บนะ เป็นผลจริงที่หน้าเว็บนะคะ แต่ว่าน้อยหน่าก็คัดลอกมาให้เพื่อนๆที่กระดาษแผ่นนี้นะคะ จะได้ดูง่ายๆ แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถดูได้นะคะ ว่าผลที่น้อยหน่านำมาใช้เป็นผลจริงๆที่หน้าเว็บในขณะนี้เลย ตั้งแต่รอบที่ สี่สิบ จนถึงรอบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็เป็นผลจริงที่หน้าเว็บนะคะ ก็เอ่อเริ่มต้นที่ สองห้าแปด นะคะ จนถึง สามสองแปด สองห้าแปด ห้าสามสี่ อ่ะ ตรงเป๊ะๆนะคะ แล้วก็ สามสองแปด นะคะ ในรอบ ห้าสิบเจ็ด เป็นผลจริงที่หน้าเว็บเนาะ โอเค ไม่มีเมคตัวเลขนะคะ สามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มใช้กันเลยนะคะ ว่าสูตรนี้ใช้ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ น้อยหน่าจะใช้ร้อยบนนะคะ กับสิบบนนะคะ นำมาบวกกัน บวกกันไม่พอนะคะ บวกกันไม่พอนะ บวกกันไม่พอ เราจะเอาไปบวกหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือค่าคงที่เนาะ ร้อยบวกบน ร้อย ร้อยบนบวกสิบบน แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ ร้อยบนบวกสิบบน แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะ รอบที่จะเริ่มที่รอบร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ จนถึงรอบที่ เอ้ย ไม่ใช่ เริ่มที่รอบสี่สิบเอ็ด จนถึงรอบที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสูตรนี้นำไปใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะ อ่ะ ร้อยบนสองบวกสิบบนห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดค่ะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง และก็สามนะคะ สิบบน สิบบนมา สาม สี่ นะคะ อ่า น้อยหน่าก็ใช้ใช้เหมือนทุกๆสูตรที่ผ่านมาเนาะ อ่า จะเทสเป็นตัวละ สิบ บาทนะคะ เพื่อให้เห็นภาพในกำไรที่จะเกิดขึ้นเนาะ อ่ะ โอเค รอบนี้ก็บวกไป สามร้อย นะคะ รอบถัดไปค่ะ ห้าบวกสาม เท่ากับแปด แปด บวกค่าคงที่หนึ่ง เท่ากับเก้าค่ะ สอนแบบละเอียดมากเลยนะคะเพื่อน สอง สาม สี่ นะคะ สอนแบบละเอียดมากๆเลย อ่ะ โอเค รอบนี้เลขสองเข้าค่ะ บวกมาอีก สามร้อย นะคะ รอบถัดไปค่ะ สี่บวกสอง เท่ากับหก หกบวกหนึ่ง เท่ากับเจ็ดค่ะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองค่ะ รอบนี้หลุดนะคะ รอบนี้หลุดนะ อ่า หลุดนะคะ หลุดมันจะเป็นลบหกร้อยนะ ทุนรอบละหกร้อย กำไรสามร้อยนะคะ อันนี้คือหักทุนแล้วเรียบร้อยนะคะ ถึงบวกมานะคะ ตอนนี้เราไม่เหลือกำไรแล้วนะ เราไม่เหลือกำไรแล้วนะคะ บวกมาก็คือเสียไปหมดแล้วนะ อ่ะ ไม่เป็นไร ไปรอบต่อไปนะคะ ยังไม่เสียอะไรเลย ไปรอบต่อไปค่ะ สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ อ่า รอบนี้ เลขหนึ่งมานะคะ บวกมา สามร้อย ค่ะ โอเค ได้กำไรกลับมาแล้ว รอบถัดไปค่ะ แปดบวกหนึ่งเท่ากับ เก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับ สิบ นะคะ เอาศูนย์มา ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้านะคะ ผลรอบที่ สี่สิบห้า นะคะ มา สี่เจ็ด เลขสี่เข้านะคะ บวกมา สามร้อย นะคะ โอเค กำไรกลับมาแล้ว รอบถัดไป สี่บวกสี่เท่ากับ แปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับ เก้า ค่ะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ ผลรอบที่ สี่สิบหก มา ศูนย์ ศูนย์ นะคะ รอบนี้ก็บวกไป สามร้อย นะคะ ศูนย์เข้า รอบถัดไปค่ะ สองบวกศูนย์เท่ากับ สอง สองบวกหนึ่งเท่ากับ สาม ค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และก็ แปด ค่ะ ผลมา สาม เจ็ด หก นะคะ เลขเจ็ดเข้านะคะ บวกมาอีก สามร้อย นะ อ่ะ รอบถัดไปค่ะ สามบวกเจ็ดเท่ากับ สิบ สิบบวกหนึ่งเท่ากับ สิบเอ็ด เอาหนึ่งมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกค่ะ รอบนี้เลขหนึ่งเข้านะคะ เลขหนึ่งเข้านะคะ บวกมา สามร้อย นะ รอบถัดไปค่ะ แปดบวกหนึ่งเท่ากับ เก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับ สิบ เอาศูนย์มาค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้านะคะ ผลมา ศูนย์ เจ็ด นะคะ ผลมา ศูนย์ เจ็ด รอบนี้เลขศูนย์เข้านะคะ เลขศูนย์เข้านะ รอบถัดไปนะคะ หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับ หนึ่ง นะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ สอง ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดนะคะ รอบนี้เลขสี่เข้านะคะ บวกมา สามร้อย นะ เลขสี่เข้านะ อ่า ลืมวงเนาะ อ่ะ รอบถัดไป หกบวกสี่เท่ากับ สิบ สิบบวกหนึ่งเท่ากับ สิบเอ็ด เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ โอเค รอบนี้เลขสองเข้าค่ะ เลขสองเข้านะคะ บวกมา สามร้อย นะ อ่ะ รอบถัดไป เก้าบวกสองเท่ากับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเท่ากับ สิบสอง ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดนะคะ รอบนี้เลขหกเข้านะคะ เลขหกเข้า บวกมา สามร้อย นะคะ รอบถัดไปค่ะ รอบถัดไป สี่บวกสองเท่ากับ หก หกบวกหนึ่งเท่ากับ เจ็ด ค่ะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ค่ะ รอบนี้เลขสองเข้านะคะ บวกมา สามร้อย นะคะ รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไป สี่บวกสองเท่ากับ หก เอ้ย ไม่ใช่สิ รอบนี้ สองบวกหกเท่ากับ แปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับ เก้า เก้า โอเค ก็เข้าเหมือนเดิมนะคะ เข้าเหมือนเดิมนะ น้อยหนาขอไม่แก้นะคะ เข้าเหมือนเดิมนะคะ หกบวกสองนะคะ เท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เลขสองมาถือว่าเข้านะคะ รอบนี้น้อยหนาไม่แก้นะ ถือว่ายังเข้าอยู่นะคะ รอบถัดไป สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดค่ะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ อ่า รอบนี้เลขศูนย์เข้านะคะ เพื่อนๆที่ดูละเอียดก็ ฟังที่น้อยหนาพูดให้ดีๆนะคะ อาจจะมีผิดพลาดบ้าง แต่ว่ามันเข้าจริงๆก็จะบอกว่าเข้านะ แต่ถ้าไม่เข้าน้อยหนาจะแก้ไขให้นะคะ อ่ะ รอบถัดไปค่ะ สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และก็เก้านะคะ ผลรอบที่ห้าสิบห้ามาหกหนึ่งนะคะ อ่า รอบนี้มาบวกสามร้อยนะคะ รอบถัดไปค่ะ ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดบวกหนึ่งเท่ากับสิบสองค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก และก็เจ็ดนะคะ อ่า รอบนี้เลขสามเข้านะคะ บวกมาอีกสามร้อยนะคะ อ่ะ โอเค รอบสุดท้ายนะคะ สี่บวกสามนะคะ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดค่ะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง และก็สามนะคะ อ่า รอบนี้เลขสองเข้านะคะ เลขสองเข้านะคะ บวกมาสามร้อยนะคะ โอเค ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดรอบค่ะ สิบเจ็ดรอบนะคะ ได้ไป อ่า เดี๋ยวใช้เครื่องคิดเลขสักนิดหนึ่งนะคะ ได้ไป สิบหกรอบนะ เก้าร้อยคูณสิบหกนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย อันนี้คือยอดที่ยังไม่ได้หักทุนนะคะ ส่วนเสียค่ะ เสียรอบเดียว เสียหกร้อยนะคะ เสียหกร้อยนะ เสียหกร้อยเท่ากับ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ลบหกร้อย โอเค เท่ากับ หมื่นสามพันแปดร้อย นะคะ แต่ว่าหักทุนด้วย หักทุนก็จะเป็น สามร้อย นะคะ คูณกับ สิบหก เนาะ อ่ะ กำไรนะคะ กำไรที่แท้จริงคือ สี่พันแปดร้อยหนึ่ง วันค่ะ สี่พันแปดร้อยหนึ่ง วัน เพื่อนๆคิดว่าคุ้มหรือเปล่าคะ ส่วนมากก็จะมีแต่แบบนี้นะคะ ที่วางๆอยู่ ส่วนมากก็จะมีแต่แบบนี้แหละ ที่วางอยู่แล้วมันก็เข้าดีนะคะ ตอนนี้ก็วางอยู่แต่ว่าเป็น สิบ นาทีนะคะ เป็นส้ม สิบ นาที แต่ว่าก็ยังเข้าดีนะคะเพื่อน ยังเข้าดีนะคะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ที่จะเข้ากลุ่มกับน้อยหนานะคะ ก็คอมเมนต์เอาไว้หรือว่าทักได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอดหวยส้มนะคะ ก็บอกว่ามาจากช่องน้อยหนานะ ก็จะมีกลุ่มให้เข้าฟรีนะคะ เป็นกลุ่ม วี ไอ พี เลย ถ้ามาจากน้อยหนาเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อ่ะ รอบนี้โชว์อีกสักทีดีไหม อ่ะมันก็เข้านะคะ น้อยหนาวางไป สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ มา สอง เจ็ด เจ็ด นะ เจ็ด มาก็ถือว่าเข้านะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็ทักมาเลย ไลน์ แอดหวยส้มนะคะ ก็ทักมาบอกว่ามาจากช่องน้อยหนานะ จะได้เข้าฟรีเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ